เฮ้ยอาหารเวลาขนมด้วยอ่ะ
จริงด้วย
เอาเลยดีวะเฮ้ยเอาดีดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
ครับอันนี้กี่บาทครับ
ห้าบาทครับ
ห้าบาทเอาอันหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
ไม่แพงด้วยอ่ะ
เฮ้ยห้าบาทเอง
สองละห้าบาทครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เยอะเลย
กินขนมดีกว่า
แกะเลยแกะเลย
ครับ นี่มันน่าจะนานละที่กลัวมันหมดอายุ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาซองใหม่ให้ดีกว่า
โอ้ได้ครับ
ครับ
นี่มีเหรียญด้วยของเล่นนะ
ของเล่นเนี่ย
พ่อค้าเราใจดี ไปซื้อขนมดีกว่า
เลย
พ่อครับขนมนี่กี่บาทอ่ะ
ขนมเนี่ยสิบบาท
เหมือนผมเคยซื้อห้าบาทนะ
เออจริงด้วย
สิบบาทมันหนึ่งแถมหนึ่งเว้ย
โอ้ดีวะ
เอา
เอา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 
เอาเลย
พ่อค้าครับ ทำไมมันไม่มีเหรียญของเล่นด้วยอ่ะมันผมเคยมีนะ
ของเล่น เอ้ยมันมีเว้ย นี่ฮะ
มาเลยมาเลย
ครับ
เอ้ยเฮ้ยอันละสิบบาท
เฮ้ยมันแถมไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้แถมเว้ยนี่ร้านฉัน
แล้วผมเอาแค่นี้แหละไม่เอาของเล่นก็ได้
จะเงินเงิน
เอาไปสิบบาท ไปไป
แถมก็ไม่ได้ โอ้โหให้มันซะเยอะเลยพวกนี้มันโง่จริงเลยว่ะ รวยแล้วเว้ย
กินขนมดีกว่า เฮ้ย อัด
อะไร
ขนมนี้มันหมดอายุนี่หว่า
เออจริงด้วยอ่ะ
ถึงว่าถึงแถมให้เราได้นะ ใส่ไม่ดีเลย กินขนมกันกินขนมกัน
นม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 
เฮ้ยฮัทมีติมด้วยอ่ะ
ด้วย
กี่บาทครับสิบบาทครับเฮ้ยสิบบาท
สิบบาท
ตังกัน เฮ้ยฉันมีสิบบาทพอดีเลย
แต่ฉันไม่มีตังค์อ่ะ
ทำไมมีตังค์ให้กินคนเดียวไง
โอ้
เอาหนึ่งอันครับ
ผมได้ครับ
เฮ้ยกินไอติมนี่
มีตังค์หมดแล้วครับ
เอาไปกินก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังถ้ามีตังค์ค่อยให้น้าก็ได้
ได้ได้ครับนะครับขอบคุณมากครับ บอกการร้านนี้ดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยกินขนมกันกินขนมกัน
ขนม
เฮ้ยฮะมีไอติมด้วยว่ะ
จริงด้วย
ครับกี่บาทอ่ะ
สิบบาท
สิบบาท เออมีพอดีเลย
โอ้ยโดแต่ฉันไม่มีตังค์อ่ะตังค์ฉันไม่มีตังค์หมดแล้วอ่ะ
ตังค์เรื่องของแกดินี่ของฉันเว้ย
เฮ้ยอยากกินเหรอ
ข้าวครับอยากกินครับ
ไอ้งั้นสิบบาทฉันให้สองอันเลย
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ก่อนนะ
เฮ้ย
อันนี้สิบบาท
โอ้ย
อันเหลือห้าบาท
ทำอะไรเนี่ย
โอ้โหครึ่งนึงเหรอ
บาท
ไอ้เหี้ย
สิบบาท
โอ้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 
โอ้โห
ห้าบาทโอ้โหเหลือสามบาทอีกเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ไป
นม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 
ซื้อขนมดีกว่า
นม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 
ครับครับอันนี้หนึ่งอันครับ
ครับผม
เออ
วันนี้วันเกิดพ่อค้าพ่อค้าแถมให้อีกหนึ่ง
โอ้
ขอบคุณครับ
ยดีจังเลยอ่ะดีดูดีดู
เนี่ย
อืม อร่อย จังเลยอ่ะ เฮ้ยกินขนมดีกว่า
นมนมนม
นะครับเอานี้หนึ่งอันอ่ะ
เออ นี่
เฮ้ย วันนี้วันเกิดพ่อค้าเว้ย หนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้ยโคตรดีอ่ะ
แต่ต้องกินที่ร้านเท่านั้นนะ
ขอบคุณ เออได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เว้ย
เอ้าอะไรอ่ะ
นี้เว้ย
เอ้า
ต้องกินที่ร้านเท่านั้นนะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอาหารแมวนี่หว่า
อะไรอ่ะ โอ้โห ผมนะ
เออ เอา
ไอ้ผมพี่
เอา เอา กินให้หมด
ผมมีแล้ว
ก็ไปแบ่งกันกินดิ ไม่ฉันช่วยกิน
ไม่เอาไปอ่ะ วันนี้มาซื้อกล่องสุ่มกันดีกว่า
เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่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 ฉันน่ะนะเก็บตังค์มาทั้งเดือนเลยนี่สามร้อยบา
ว้าว
ท ผมซื้อกล่องสุ่มเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เออ อะไรนะ
อุ้ยนี่ก็เท่เนี่ย
เยอะ
อุ้ยอันนี้ดีกว่านี่กล่องใหญ่นี่กล่องใหญ่ไอ้กี่บาทครับ
โอ้ จริงจริง
สามร้อยครับ
โอ้พอดีเลยครับผม
โอ้
เกะเลยเกะเลย
อะไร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 
ว้าวว้าว secret secret
จริงเหรอ
เออ secret เนี่ยนั่นนั่นมันอยู่ตรงเนี้ย
แกดิแกดิแกดิเนาะแกเลย
เดี๋ยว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  นี่
โอ
สวย้มาก
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ฉันไม่โง่เหมือนแกหรอก
มึงตบกูทำไมเนี่ย
โอ้ ย นี่เดี๋ยวฉันไปเอาตังค์ที่บ้านมาซื้อบ้างดีกว่า มาแล้วมาแล้ว นะกล่องสุ่มกี่บาทล่ะ
สามร้อย
มีพอดีเลยเนี่ยฮะ
เฮ้ย แต่ถ้าห้าร้อยอ่ะการันตี secret เลยนะเว้ย
โอ้โหเงินไม่พอ
โอ้
ยืมเงินหน่อยดิ
อุ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่า
สองร้อยสองร้อย
อ่าอ่า
นี่ครับนะห้าร้อย
ห้าร้อยเอาเลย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 
เออเฮ้ยเอาตรงนี้ดีกว่าสีแปลกพวกเลย
โอ เก่ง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 
เฮ้ย secret เฮ้ยฉันก็ได้เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันว่าการแปลกๆว่ะ
ฉันไม่สนใจหรอก นี่ไหนนะไอ้นี่เอ้าทำไมถุงมันแปลกๆเนี่ย โอ้โห สีเขียนอะไรเนี่ยโอ้โหนายนี่สีเขียนอะไรอ่ะ
เขาเรียกสีเข็ดขนมปังเน่าเว้ย
โอ้โห
กินได้ด้วยนะแกกินเลยดิ เลยกินเลยกินเลย เด็กแถวนี้มันโง่จริงเลยว่ะขายแถวเนี้ยมีแต่รวยกับรวยเว้ย
เอาอะไรดีครับ
เยี่ยมนี่คือการปล้น
จะจะเอาอะไรเอาเอาไปเลยครับ
มามา
เฮ้ย โจรนี่หวะ
เฮ้ย
จับโจรนี่
เฮ้ยเฮ้ยโจรนี่เฮ้ยเฮ้ยแกจะมาปล้นเหรอ
เอ้ยเอ้ยอย่าไปยีไว้
น้อง น้องเป็นไงบ้าง
พ่อค้า
ครับ
ฝากลูกเมียผมด้วย
เอ้ยเอาอะไรดีอะ
นี่คือการปล้น
เฮ้ยฉันไม่กลัวกันหรอกเว้ย ฉันน่ะดูคลิปพ่อค้าใจดีมาแล้วเว้ยเดี๋ยวก็มีเด็กโง่ๆมาช่วยฉันเว้ย
แน่ใจเหรอ พี่ครับคนร้านนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาเลย